เอาใจสาวกลัทธิ Honda ครับ วันนี้เราได้ CivicFE มาใหม่อีกหนึ่งคัน เป็นตัวเครื่อง พันห้าร้อย เทอร์โบสำหรับใครเครดิตดีตัวนี้ฟรีดาวน์ได้และผ่อนเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตลอดสัญญา สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ แล้วก็คุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราได้ CivicFE เข้าใหม่มีอีกคันหนึ่งเป็นตัวสีเทาดำครับ พร้อมโลโก้ H แดงด้วยนะครับ ทรงเดิมๆเนี่ยตัวเนี้ยด้านหน้าก็จะได้มาเป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์หลอดสีเหลือง แล้วก็จะมี daylight มีตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับ รถเนี่ยมันเพิ่งเข้ามายังไม่ได้มีการจัดทรง แต่เดี๋ยวด้านข้างเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งก่อนอื่นเดี๋ยวมารับชมตรงนี้กันหน่อยครับ ตัวเครื่องยนต์นะฮะ หนึ่งจุดห้า เบนซินเทอร์โบเนี่ยก็จะเป็นในรหัส แอล สิบห้า บี จี ตัวนี้ก็จะเป็นซีรีส์เดียวกับตัวเครื่อง เอฟ เค ตัวรถเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากฮะทุกอย่างก็คือปกติหมดโครงเครื่องไม่มีกำลังอัดเสียไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเศษน้ำมันเครื่องไม่มีกระเด็น แต่ถ้าเกิดยังเป็นโครงสร้างเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าแก้มซ้ายแก้มขวาเนี่ยเดิมสนิท นะครับหัวนงหัวน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแม้แต่ตัวเดียว sealer เดิมนะฮะแล้วก็ตัวการ maintenance เนี่ยดูแลรักษาทุกระยะมันเป็นรถมือเดียวป้ายแดงสำหรับตรงนี้เนี่ยเรายินดีให้ลูกค้ามาลอง test drive ที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ได้นะครับหรือไม่งั้นถ้าเกิดยังเป็นลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านจัดส่งตัวรถให้ฟรีทั่วประเทศอันนี้ก็คือจะเป็น body ด้านหน้าของตัว เอฟ อี สำหรับด้านข้างเนี่ยสวยเดิมเสมอกันจรดทั่วทั้งคันเลยครับแต่ตัวนี้ใส่ล้อลายนี้มาให้จะเป็นงานของ เจ พี Racing นะครับแล้วก็ตัวล้อจะเป็นขนาดขอบ สิบแปด มันเป็นลายยอดนิยมในปัจจุบันตอนนี้ส่วนยางเนี่ยเราจะใส่มาเป็นแบบตัวยางแก้มบาง สอง สาม ห้า สี่สิบ นะฮะเป็นล้อแม็กใหม่และก็เบิกยางใหม่สี่เส้นแต่ถ้าเกิดอย่างใน fitment ของตัวรถเนี่ยมันยังไม่ได้มีการจัดส่งโช้คเดิมนะฮะสปริงหน้าหลังทุกอย่างเดิมหมดแล้วก็จะเป็นตัวดิสเบรกสี่ล้อส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงกระจกมองข้างเส้นสายดีไซน์ด้านข้างตัวรถทุกอย่างก็จะเป็นเดิมทั้งหมดถ้าเกิดอย่างเสา A เนี่ยเราเปรียบเทียบกับตัวเดิมเนี่ยอันนี้มันน่าจะมีขนาดที่มันเล็กลงแต่จะใส่ยางขอบกระจกที่หนาขึ้นแล้วก็พวกภาษีพรบป้ายวงกลมเราต่อให้แล้วเรียบร้อยมือเปิดจะเป็นสีเดียวกับตัวรถสามารถกดเปิดกดปิดจากในตำแหน่งของตัวมือเปิดได้คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดยังเป็นใน ด้านข้างตรงนี้นะฮะเราก็ไล่จากเสา A มาดูในตำแหน่งตัวเสา B ด้วย ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูขอบด้านข้างประตูนะครับเม็ดอาร์คกลมคมสวยเห็นอย่างชัดเจนแล้วก็เว้นระยะช่องไฟสวยงามนะครับสำหรับตรงนี้เราจะดูเทียบกันทั้งด้านซ้ายมือและก็ฝั่งขวามือได้หมดเลยพวกแผ่นพงแผ่นเพจและพวกนี้ก็อยู่ในตำแหน่งเดิมหมดคราวนี้ถ้าเกิดยังเป็นในตำแหน่งตอนหลังเนี่ยตำแหน่งตอนหลังเนี่ยตัวเบาะเนี่ยนะฮะมันจะเป็นแบบ slope ลงพอเวลาเราขึ้นไปนั่งปุ๊บมันจะเอนพนักพิงหลังได้แบบพอดีพอดีกับร่างกายหรือสรีระของคนนั่งพื้นที่ด้านในไม่ได้แคบเลยนะฮะเพียงแต่ว่าเบาะตำแหน่งตอนหน้าคือมันยังไม่ได้มีการปรับสำหรับอย่างล้อหลังก็จะเป็นตัวซีรีส์และก็ลายเดียวกันคราวนี้เดี๋ยวพามาดูในตำแหน่งด้านท้ายกันบ้างสำหรับตัวด้านท้ายเนี่ยโลโก้โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะไม่ได้มีติดมาให้แต่มันจะมีเป็นตัวกล้องมองหลังมาให้แทนแล้วก็เสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามไฟเบรกตรงที่สามจะอยู่ด้านในไล่ฟงไล่ฝ้าอะไรพวกนี้มีหมดนะฮะคราวนี้ถ้าเกิดพื้นที่ในการเก็บสัมภาระเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นในลักษณะเดิมไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากกว้างใหญ่บรรจุของได้หลายลิตรแล้วก็สำหรับในเกรดที่มันเป็นแบบเบนซินเทอร์โบเนี่ยก็จะมีตัวล้อกระทะหรือยางอะไหล่สำรองมาให้ชุดเครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งด้านหลังทั้งหมดถ้าเกิดอย่างเราลองนับตัวเกรดรุ่นย่อยเนี่ยอันนี้เขาจะเรียกว่าตัว E มันจะมีทั้งหมดสามตัวใช่ไหมครับตัวรุ่นย่อยนะฮะมันก็จะมี อี แอล แล้วก็ อี แอล Plus สำหรับตัวนี้ก็คือจะเป็น อี แอล Plus นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัว body รอบนอกทั้งหมดของ CivicFE เข้าใหม่เดี๋ยวต่อไปพาเข้าไปดูด้านในกันบ้างไปกันเลยครับภายในกันบ้างนะครับสำหรับในเกรด อี แอล Plus เนี่ยมันก็จะมีจุดแตกต่างประมาณไม่เยอะมากคอนโซลหน้าทุกอย่างก็เป็นเหมือนเดิมแล้วก็จะมีการทำมาเป็นแบบในลักษณะช่องแอร์แล้วก็ตัวตะแกรงด้านหน้าจะเป็นแบบลายรังผึ้งส่วนตัวจอทัชสกรีนเนี่ยตรงนี้ก็จะเหมือนในเกรดของตัว อี แอล ก็คือจะมีการรองรับก็คือจะเป็นบลูทูธแล้วก็พวก Android Auto Apple CarPlay อะไรพวกนี้ได้หมดคราวนี้เดี๋ยวให้ดูกล้องมองหลังนิดนึงครับในเกรดของตัวกล้องมองหลังเนี่ยเส้น guideline มันก็จะเลี้ยวตามพวงมาลัยเราสามารถปรับได้ทั้งหมดเนี่ยคือสามมุมมองนะฮะแบบนี้เลยมองก็เห็นได้แบบวิสัยทัศน์ในมุมกว้างนะครับไม่ได้ใช้งานอะไรมากถ้าเกิดยังเป็นแบบมือใหม่หัดขับอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้แบบสบายๆเลยส่วนตัวแอร์จะได้มาเป็นแบบออโต้แล้วก็มี power outlet ยู เอส บี ส่วนถ้าเกิดฐานคอนโซลเกียร์นะครับจะมีช่องวางแก้วน้ำสองช่องแล้วก็จะได้มาเป็น Eco Mode เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ส่วนถ้าเกิดอย่าง Paddle Shift เนี่ยมันยังไม่มีมันก็จะมาเล่นในอัตราการทดเกียร์ก็คือจะเป็นตัวเกียร์ S หรือว่าเกียร์สปอร์ตส่วนถ้าเกิดเกียร์ L นี่ก็คือจะเป็นตัวเกียร์ Low พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบ multi ซ้ายมือนี่มัลติมีเดียหมดแล้วก็จะมีตัว control เกี่ยวกับตัวเรือนไมล์ฝั่งหนึ่งเนี่ยคือมันจะเป็นแบบเรือนไมล์ดิจิตอลสีออกแดงๆนิดนึงส่วนทางด้านฝั่งขวามือเนี่ยอันนี้ก็จะมีตัว cruise control นะครับแล้วก็ระบบกันรถออกนอกเลนนะคือมันจะดึงพวงมาลัยกลับมาแบบนี้เลยแล้วก็จะมีเสียงเซ็นเซอร์แจ้งเตือน Engine Start ตัว Honda Sensing Traction Control กระจกก็จะเป็นแบบ All Auto คู่หน้า แล้วก็กุญแจเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเมนูเหมือนเดิมทั้งหมด จะมีสตาร์ทรถจากกุญแจ เปิดฝาท้ายล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถสำหรับตัวในเกรด อี แอล Plus คันนี้ ส่วนถ้าเกิดอย่าง Airbag เนี่ยก็จะมีทั้งหมด หก ใบนะครับ คราวนี้จุดมันแตกต่างหลักๆเลยก็คือจะเป็นตัวเบาะ เบาะเนี่ยคือมันจะเป็นเบาะหนังสีออกแบบเบรดครีมครีมหน่อยนะครับ แล้วก็ในตำแหน่งฝั่งคนขับนะฮะ จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า อันนี้ก็คือสิ่งมันแตกต่างจากตัว อี แอล ธรรมดานะครับ ที่เหลือเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่าถ้าเกิดท็อปกว่าตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว อาร์ เอส พื้นที่ในการขับสรีระในการนั่งวิสัยทัศน์ในการมอง ทุกอย่างมันก็เหมือนกับตัวรถเก๋งทั่วไปครับ แต่คราวนี้ถ้าเกิดพอเราเรียกว่าเป็น Honda Civic ปุ๊บเกณฑ์หรือภาษีมันก็อาจจะเป็นที่นิยมมากกว่าตัวรถเก๋งรุ่นอื่น เดี๋ยวต่อไปเราไปสู่กันหน้ารถ และก็บอกราคาสับคันนี้อีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ จบกันไปอีกคันหนึ่งแล้วนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างฮะ พอที่จะถูกใจพี่ๆเพื่อนๆคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้หรือไม่ครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างในเรื่องตัวราคา อันนี้เป็นจุดตัดสินใจในการซื้ออีกอย่างหนึ่งแล้ว คันนี้นะฮะเอาไปในราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ส่งอยู่เดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตลอดสัญญา หก ปี เจ็ดสิบสอง งวด แล้วถ้าเกิดลูกค้าไม่ว่าจะอาชีพใดก็แล้วแต่ มีเครดิตตัวนี้คือฟรีดาวน์ได้เลย อย่างที่ว่าฮะ ถ้าเกิดอย่างพวกรถปีใหม่ๆแบบเนี้ย มันจะไปเข้าในเรื่องการชนตัวดอกเบี้ยสำหรับรถมือหนึ่งด้วย ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเครดิตดีแบบมากๆเลยนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนี่ อันนี้พูดแบบเกริ่นๆไว้นะ มันจะไปสตาร์ทอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า สำหรับตัว เอฟ อี ตัวนี้นะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะ เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือเป็น ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ ปฏิพัทธ์ออโต้ติดต่อเรามาได้เลย แล้วก็เน้นอีกข้อหนึ่งใครอยากแปลงไทยอาร์ปฏิพัทธ์ออโต้จัดให้ได้ รีบติดต่อมาได้เลย และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ